สวัสดีนะคะ เมื่อกี้น่าจะเรียนเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบหลักผ่านไปแล้วเนาะ ต่อมาวันนี้เราจะเรียนเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบย่อยกันนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า subshell นะคะ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เนี่ยบอกว่าบริเวณที่จะพบอิเล็กตรอนมักจะอยู่ใกล้กับนิวเคลียสนะคะ และเขาสามารถใช้สมการคลื่นเนี่ยมาอธิบายนะคะ แล้วก็จำลองเป็นรูปร่างได้นะคะ เขาก็ให้รูปร่างเหล่านั้นชื่อว่า orbital ซึ่ง orbital เนี่ยก็จะหมายถึงบริเวณที่มีโอกาสพบกับอิเล็กตรอนนะคะ เป็นยังไงเรามาดูกัน อ่า การจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยเนี่ยเขาก็จะมีภาษาอังกฤษนะคะ ในแต่ละ subshell ที่ต่างกันนะคะ ก็คือ S P D แล้วก็ F นะคะ แล้วก็ในแต่ละ subshell เนี่ยเขาก็จะมีรูปร่างนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็จำนวนก็ไม่เท่ากันด้วยนะคะอ่ะเราจะมาดูที่ S นะคะ ระดับพลังงานย่อย S เนี่ยเขาก็จะบอกว่ามีอยู่ทั้งหมดหนึ่งรูปร่างนะคะหนึ่งรูปทรงอ่ารูปทรงของเขานะคะ ก็จะเป็นทรงกลมนะคะ ซึ่งอยู่ แกนตรงแกนกลางของนิวเคลียสนะคะ ซึ่งปกตินะคะในหนังสือบางหนังสือเนี่ยเขาก็จะมีอยู่สองทรงกลมเล็กกับขนาดใหญ่นะคะ นั่นก็คือเล็กเนี่ยก็คือ หนึ่ง S ขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะ ก็คือ สอง S นะคะ บางหนังสือก็มีนะคะ อ่ะต่อมา ระดับพลังงานย่อยที่ P นะคะ P เนี่ยเขาบอกว่ามีทั้งหมดสามรูปร่าง และรูปร่างของเขานะคะ คือคล้ายๆกับดัมเบลนะคะดัมเบลอ่ะ ดัมเบลนะคะ ก็จะอยู่บนแกนนะคะ ปกติแล้วมันก็จะมีสูตรนะคะที่อยู่ใต้รูปภาพนะคะ แต่ละรูปร่างนะคะ แต่ว่าบางหนังสือหรือว่าบางเว็บไซต์เนาะเขาก็จะไม่ได้เอาสูตรมา อ่ะเขาอยากจะให้เราทราบแค่รูปร่างนะคะ ดังนั้นวันนี้เราก็ไม่ได้เจาะลึกเกี่ยวกับสูตรเนาะอ่ะถ้าเป็นดัมเบลที่อยู่บนแกน x นะคะเขาก็จะให้เป็น px orbital ประมาณนี้นะคะ ถ้าอยู่บนแกน y ก็เป็น py ประมาณนี้นะคะ ต่อไประดับพลังงานย่อยที่ D นะคะ D เนี่ยนักวิทยาศาสตร์บอกว่าเขาค้นพบทั้งหมดห้ารูปร่าง รูปร่างของเขานะคะก็จะเป็นเหมือนกับลูกโป่งนะคะที่มาติดกันนะคะ ก็จะอยู่บนแกนแต่ละแกนนะคะ ให้ดูเป็นสามมิตินะคะ มีทั้งหมดห้ารูปร่างนะคะ ให้จำไว้นะคะ D มีทั้งหมดห้ารูปร่างนะคะ ต่อไป F F เนี่ยก็จะเยอะหน่อยเนาะ มีทั้งหมดเจ็ดรูปร่างเจ็ดรูปทรงกันเลยนะคะ ถ้าใครจำหมดนะคะ ก็คือเป็นเป็นผลดีเหมือนกันนะคะ อ่ะก่อนที่เราจะไปจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบย่อย แล้วก็ต้องมารู้หลักการการจัดเรียงกันก่อนนะคะ ซึ่งหลักการเหล่านี้นะคะ นักวิทยาศาสตร์มีถึงสามคนเลยที่ให้หลักการเกี่ยวกับการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบย่อยนะคะ คนแรกนะคะก็คือพาวลีพาวลีเนี่ยเขาบอกว่าในการบรรจุอิเล็กตรอนลงในแต่ละออร์บิทัลหรือว่าออร์บิทัลหนึ่งออร์บิทัลเนี่ยจะบรรจุได้มากที่สุดสองตัวเท่านั้น บรรจุอิเล็กตรอนได้มากสุดแค่สองตัวเท่านั้น แต่การสปินนะคะจะต้องต่างกัน เป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกของทั้งสามคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณนะคะ คนที่สองบอกว่าจัดเรียงอิเล็กตรอนนั้น การจัดเรียงอิเล็กตรอนนั้นจะต้องจัดให้กระจายให้มากที่สุดในแต่ละออร์บิทัลเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนคนที่สามอัลฟบาวเนี่ยบอกว่าจัดเรียงตามแผนผังของเขานะนะ แล้วก็ต้องบรรจุอิเล็กตรอนในแต่ละออร์บิทัลเนี่ย ให้เต็มก่อน แล้วออร์บิทัลนั้นคือต้องบรรจุอิเล็กตรอนที่มีระดับพลังงานต่ำที่สุดให้เต็มก่อนประมาณนี้นะคะ ของแต่ละสามคนอ่ะต่อมาเราลองมาทดสอบหลักการนะคะทำความเข้าใจของหลักการใช้ของนักวิทยาศาสตร์ทั้งสามคนกันบ้างนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นสัญลักษณ์ สี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ คุณครูจะให้แทนออร์บิทัลซึ่งเป็นทรงกลมได้ไหมได้ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งปกติแล้วเขาจะวาดเป็นสี่เหลี่ยมเพราะว่ามันมันจะสะดวกกว่าเนาะในการบรรจุในการวาดบรรจุนะคะ อ่ะแล้วก็ subshell บอกไปแล้วนะคะว่ามีภาษาอังกฤษอะไรบ้าง S P D F ในแต่ละระดับพลังงานย่อยนะคะ S เนี่ยมีกี่ห้อง หนึ่ง ออร์บิทัลก็คือหนึ่งรูปร่างนะคะ P มีกี่รูปร่างนะเมื่อกี้ สามรูปร่างอ่ะแล้วก็วาดเป็นสามห้องหรือว่าสามออร์บิทัลนะคะอ่ะ D มีทั้งหมดห้ารูปร่างนะคะสาม สี่ ห้านะคะ F F มีทั้งหมดกี่รูปร่างนะเมื่อกี้ เจ็ดนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะ เจ็ด โอเค อ่ะก่อนที่เราจะมาทำความรู้จักเรามารู้จักสัญลักษณ์ที่สำคัญกันก่อน อ่ะสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะสปินขึ้นแบบเนี้ย เราจะให้แทนกับตัวของอิเล็กตรอนนะคะแล้วก็ spin down นะคะการเรียงอิเล็กตรอนสองตัวเนี้ยเราให้แทนจำนวนอิเล็กตรอน ตัวละหนึ่งนะคะสปินขึ้นก็คือหนึ่งอิเล็กตรอน spin down ก็คือหนึ่งอิเล็กตรอนนะคะ อ่ะ อ่ะเรามาลองหลักการทดสอบหลักการของคนแรกเลยก็คือ คนแรกคือเพาลีเพาลีเนี่ยบอกว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนในแต่ละห้องเนี่ย สามารถบรรจุได้สูงสุดแค่สองตัวเท่านั้นอ่ะสองตัวแสดงว่าหนึ่งห้องเนี่ย ใส่ได้แค่สองตัวบรรจุได้แค่สองตัวสูงสุด สูงสุดนะฟังดีๆหนึ่งตัวได้ไหม ได้ได้เหมือนกันสามตัวได้ไหม ไม่ได้เพราะว่าเขาบอกแล้วว่าหนึ่งห้องบรรจุได้แค่ สูงสุดสองตัวอ่าแล้วก็การสปิน จะต้องสปินต่างกันอ่ะเราลองมาดูกันสปินขึ้นกับ สปินลง spin up กับ spin down นะคะแบบนี้นะคะก็ เป็นไปตามหลักเขาแล้วอ่ะแล้วแบบนี้ได้ไหม แบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งห้องบรรจุได้ได้สูงสุดสองตัวก็จริง แต่การ spin เขาบอกแล้วว่าต้องต่างกัน ดังนั้นห้องนี้ spin up ทั้งคู่แสดงว่าห้องนี้ผิดนะคะ ห้องนี้ถูกอ่าคนแรกผ่านไปแล้ว เรามาดูคนที่สองกันบ้าง คนที่สองเนี่ยคุณบอกว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนของเขาเนี่ยจะต้องจัดให้กระจายให้มากที่สุด อ่ะ เรามาดู subshell ที่ P ก่อนนะคะ P บอกไปแล้วว่ามีกี่รูปร่าง สาม รูปร่าง แล้วก็หนึ่งห้องบรรจุได้สูงสุดกี่ตัว สอง ตัว ดังนั้นมี สาม รูปร่าง หรือว่า สาม ห้อง ห้องละสอง ดังนั้นสูงสุดได้กี่ตัว หก ตัว อ่า เก่งมากนะคะ อ่ะ หลักของคุณบอกว่าการบรรจุจะต้องกระจายให้มากที่สุด ก็คือ เราต้องบรรจุในแต่ละห้อง ถ้าสมมติว่าเราบรรจุ spin up เราก็ต้อง spin up ให้เต็มทุกห้องก่อน อ่ะ แบบนี้ เห็นไหม ถ้าเราอยากจัด spin down spin down ก่อนก็ได้ไม่ผิดนะคะ แต่ปกติแล้วเขาก็ไม่ได้นิยมเนาะ เรา spin down ห้องต่อไปเราก็ต้อง spin down ก่อนนะคะ อ่ะ แล้วเราก็ต้องมา spin down ต่อ แบบนี้ให้เต็มแต่ละห้องไปไปแบบนี้นะคะ อ่ะ เนี่ยก็คือหลักของเพาลีแล้วก็หลักของคุณ ต่อไปของ subshell ที่ D เหมือนกันเลยนะคะ ใช้หลักของคุณกับเพาลีเลยนะคะ อ่ะ บรรจุให้เต็มก่อนนะคะทำตามไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครที่อยากจะลองทำเองก็คือสามารถ stop วิดีโอได้นะคะ แล้วก็ลองทดสอบดูแล้วก็มาดูเฉลยกัน อ่ะ โอเค ทั้งสองคนก็ผ่านไปแล้วนะคะ อ่ะ มาดูสัญลักษณ์ที่ควรรู้จักก่อนที่เราจะไปเรียนการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบย่อย หรือว่าเราจะไปเรียนหลักการของคนที่สามนั่นคือ Aufbau อ่ะ นั่นก็คือสัญลักษณ์นี้ จริงๆอ่าเราจะเรียกว่าสัญลักษณ์ก็ได้ หรือว่าเราจะเรียกว่าองค์ประกอบก็ได้นะคะ องค์ประกอบของสัญลักษณ์นี้อ่ะ ตัวข้างหน้าเนี่ย ตัวข้างหน้าเลขข้างหน้านะคะ เราจะให้เป็นระดับพลังงานหลักที่ n อ่ะดังนั้นข้างหน้าเนี่ย มันจำเป็นจะต้องเป็นเลขหนึ่งไหม ไม่จำเป็น เพราะว่าเขาบอกว่าข้างหน้าเนี่ยคือระดับระดับพลังงานหลักที่ n ดังนั้นเป็นสองได้ไหม ได้ เป็นสามได้ไหม ได้ n เท่ากับสามไง n เท่ากับสี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆ อ่า ต่อไป ตัวนี้ S S คืออะไร S ก็คือ subshell เป็น P ได้ไหม ได้ก็ S P D F ไง อ่ะ เป็น หนึ่ง P ได้ไหม อ่า เก็บไว้ในใจเป็นคำตอบ อ่ะ ต่อไป สอง เลขยกกำลังตัวนี้ ทำไมว่า ทำไม ทำไมคุณครูถึงอ่านว่า หนึ่ง S สอง คือจริงๆอ่ะ อ่านว่า หนึ่ง S ยกกำลังสองก็ได้ แต่รู้สึกว่ามันยาวไปก็อยากจะรวบคำเนาะ ขออนุญาตรวบคำมาเป็น หนึ่ง S สอง แล้วกัน อ่ะ เลขยกกำลังตัวนี้นะคะ เราจะให้เขาบ่งบอกถึงจำนวนของอิเล็กตรอนใน subshell นั้นๆ ถ้าเป็น P ล่ะ P เป็นสองได้ไหม ได้ปะ P สูงสุดกี่ตัว หกตัว อ่า เป็นสองได้ไหม ได้สิ ไม่เกินหกอ่า ประมาณนี้นะคะ จำนะคะ ตรงนี้คือควรจำนะคะ แต่ละองค์ประกอบนะคะ อ่ะ มาถึงแผนภาพนะคะ หลักการคนที่สามนั่นก็คือ Aufbau แผนภาพที่ควรจำหลักของ Aufbau Aufbau บอกว่าอะไร Aufbau เนี่ยเขาบอกว่าต้องจัดเรียงตามแผนภาพของเขาเท่านั้นนะ จัดเรียงยังไง เราต้องมาทำความเข้าใจกับแผนภาพของเขาก่อน หรือถ้าเราจำแผนภาพไม่ได้ เราสามารถลองเขียนได้นะคะอ่ะ n เท่ากับหนึ่งก็คือชั้นที่หนึ่งชั้นระดับพลังงานหลัก n เท่ากับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนเราจะมาเจาะจงตรงนี้อ่าบอกไปแล้วตรงนี้ก็คือระดับพลังงานย่อย ย่อยนะคะ หนึ่ง เอส สอง ก็คืออะไร หนึ่ง ก็คือบอกไปแล้ว ระดับพลังงานหลักที่ n เท่ากับหนึ่งอ่า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หรืออาจจะใส่ s หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สาม เอส สอง สี่ เอส สอง ห้า เอส สอง หก เอส สอง เจ็ด เอส สอง ก็ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูชั้นที่สอง ชั้นที่สองเนี่ย ก็จะต้องมี S สอง เอส สอง อยู่แล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เราเขียนเรียงตามแบบนี้ใช่ปะต่อไปตัวที่สองมันก็คือ P อ่าทำไม P ถึงไม่เริ่มที่หนึ่งอ่ะ P นะคะเขามีระดับพลังงานที่เขามีพลังงานที่สูงกว่า S แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเขาก็จะต้องมาอยู่ชั้นที่สอง P ต้องเริ่มจากชั้นที่สองเท่านั้นนะคะ อยู่ชั้นที่หนึ่งไม่ได้นะคะอ่ะ P สอง พี หก สาม พี หก สี่ พี หก ห้า พี หก นะคะ ประมาณนี้ลงไปเรื่อยๆนะคะ ส่วน D ก็ต้องสูงสุดกว่าก็ต้องสูงมากกว่า P กว่า S อยู่แล้วพลังงาน ดังนั้นจะต้องเริ่มจากชั้นที่สามนะคะอ่ะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะอ่าอยากจะบอกว่าบางหนังสือหรือว่าบางแผนภาพเนี่ยเขาจะให้ n เท่ากับหนึ่งเนี่ยอยู่ข้างล่าง เพื่อที่จะมองมองง่ายขึ้นนะคะ ก็คือระดับพลังงานก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แบบนี้ใช่ไหม n ก็จะ n เท่ากับหนึ่งเนี่ยต่ำที่สุดจะต้องอยู่ด้านล่าง แต่วันนี้นะคะคุณครูเนี่ยก็คือเอามาอยู่ข้างบนก็คืออยากจะให้เข้าใจได้มากขึ้นอ่ะแล้วสงสัยกันไหมไอ้ลูกศรเนี่ยคืออะไร ลูกศรตัวเนี้ยคือบอกลำดับพลังงานจากน้อยไปมากก็คือจากน้อยไปมากอะเรียงลำดับพลังงานจากน้อยไปมากอ่ะ n เท่ากับหนึ่งมี หนึ่ง เอส สอง หนึ่ง เอส สอง ก็คือวาดเฉียงนะ ต้องวาดเฉียงเท่านั้นนะอ่ะเฉียงไปครบหนึ่งตัวดังนั้น หนึ่ง เอส สอง ต่ำที่สุดแล้วไหมต่ำที่สุดเพราะว่าจากน้อยไปมากไม่รู้ว่าต่ำเท่าไรแหละต่ำต่ำที่สุดอ่ะหัวต่อหางเฉียงมาอีกอ่ะเฉียงมาอีก พบกี่ตัว สอง เอส สอง ดังนั้นระดับพลังงานที่สูงกว่า หนึ่ง เอส สอง ก็คือ สอง เอส สอง ถูกปะอ่ะแล้วก็มาหัวต่อหาง แบบนี้นะคะ อย่างงนะคะ คือ เวลาเราเขียนแผนภาพเนี่ย กรุณาเขียนให้มันตรงๆระดับชั้นด้วยนะ เพราะว่าเวลาเรามาใส่ลำดับของพลังงานเนี่ย ลูกศรแบบเนี้ย เราจะงงนะคะ เขียนให้ตรงนิดนึงเนาะอ่ะ แต่ ตอนที่เราจะนำไปจัดเรียงอิเล็กตรอน ถ้าเรามองแบบเนี้ย เราอาจจะงง เราอาจจะย่อจากรูปภาพแผนภาพเนี่ย คือเราเราแม่นละ เราแม่นแผนภาพนี้ละ ย่อมาเป็นแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าเราเข้าใจแล้ว เขาบอกว่าเรียงลำดับ หลักของเขาเนี่ย การจัดเรียงอิเล็กตรอนจะต้องเริ่มจากระดับพลังงานที่ต่ำที่สุด คือบรรจุให้เต็มก่อน ดังนั้นเราก็ต้องเราจะต้องเริ่มจาก หนึ่ง เอส สอง ก่อนใช่ไหม อ่ะ มาดู อ่า หนึ่ง เอส เราเราต้องเริ่มจาก หนึ่ง เอส ก่อนถูกไหม ต่อไปหัวต่อหางระดับพลังงานที่สูงขึ้นมาจาก หนึ่ง เอส ก็คือ สอง เอส โอเคไหม จาก สอง เอส ก็คือมา อ่ะ ต่อมา สอง พี สอง พี ลากลงมาเจออะไรอีก เจอ สาม เอส เออ อ่ะ แบบนี้ อ่ะ ลากลงไปอีก อ่ะ ลากขึ้นไป หัวต่อหาง เจออะไร สาม พี นะคะ แล้วก็ สี่ เอส นะคะ อ่ะ ลากต่อไปอีกแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ อย่าสับสนตรงนี้เนาะ ก็คือจำแบบนี้ไปก็ดี หรือว่าเขียนแผนภาพให้แม่นแบบนี้ไปก็ดีนะคะ ให้เราจำตรงนี้ไว้ให้แม่นๆนะคะ ต่อไปเราก็จะไปเรียง เราจะลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ จำให้แม่นๆนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างแรกกันนะคะ มาดูตัวอย่างแรก ตัวอย่างแรกเนี่ย ซี แอล ซี แอล บอกว่า ซี แอล เนี่ยเขาให้มา สิบเจ็ด อิเล็กตรอนเท่ากับ สิบเจ็ด อ่ะ โจทย์ โจทย์ใจดีมาก โจทย์ให้อิเล็กตรอนมาเลย บอกจำนวนอิเล็กตรอนมาเลย แต่ถ้าเกิดโจทย์ไม่บอกอะ โจทย์ไม่บอกเราสามารถหาได้ไหม หาได้ หาได้จากไหน หาได้จากวิธีการก่อนหน้านี้ไง เมื่อกี้เพิ่งเรียนเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบหลักมาใช่ไหม อ่า มีการพูดถึงการหาอิเล็กตรอนด้วยนะคะ ถ้าโจทย์ไม่ได้บอกมา เราก็สามารถหาตามสูตร ได้นะคะ อ่ะ เรามาลองจัดเรียงกันเลย เมื่อกี้นะคะจำแผนภาพได้ใช่ไหม ว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ มาดูกัน อ่ะ เรามาลองจัดเรียงกัน เมื่อกี้ตัวแรกระดับพลังงานที่ต่ำที่สุดก็คือ หนึ่ง เอส สอง บอกไปแล้ว ตัวนี้ก็คือระดับพลังงานหลักที่ N subshell แล้วก็จำนวนอิเล็กตรอน ส่วนใหญ่นะคะ เราจำเราจำพวกแผนภาพได้แล้ว เราก็ต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะคะ เราเราอย่าจัดเรียงเพลินนะ เราต้องดูด้วยว่าอิเล็กตรอนของเขาเนี่ย ให้มาเท่าไหร่ อ่ะ เราลองจัดเรียงตามนะคะ หนึ่ง เอส สอง ต่อไป สอง เอส สอง ใช่ปะ ต่อไป สอง พี หก อ่า สาม เอส สอง กี่ตัวละ นับก่อนนะ นับก่อนนะ สองบวกสอง สี่ สี่บวกหก เท่าไหร่ สิบ ต่อไป บวกสอง สิบสอง อ่ะ มาถึงตัวนี้ตัวสุดท้ายละ สาม พี นะคะ สาม พี ปกติแล้วเราทราบกันอยู่แล้วว่า P บรรจุได้สูงสุดกี่ตัว หกตัว ดังนั้นเราใส่ สาม พี หก ได้ไหม ก็มันบรรจุสูงสุดหกตัวนี่ ก็ใส่หกไปเลยสิ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องเราต้องแคร์ตัวนี้ด้วยนะ อ่ะ ตัวนี้เขาต้องการแค่สิบเจ็ด เขามีอิเล็กตรอนแค่สิบเจ็ด ดังนั้น P เนี่ยเราจะต้องใส่แค่ห้าอ่า ใครที่ตอบได้เก่งมากนะคะ ใครที่ยังสับสนอยู่ก็ลอง ลอง ลองทำ ลอง stop แล้วก็ทำไปช้าๆนะคะ สาม พี ดังนั้น P สูงสุดหก ห้าได้ไหม ได้ ได้เหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้เกินหกนะคะ อ่ะ เราก็มาลองนับจำนวนอิเล็กตรอนครบสิบเจ็ดไหม ครบ อ่า อ่ะ เราจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบย่อยไปแล้ว เราลองมาบรรจุลงออร์บิทัลกันบ้าง ตามหลักของแต่ละคน S มีกี่ออร์บิทัลหนึ่ง ดูนะคะ ดู S นะคะ ดูด้วยนะคะว่าข้างหลังของเขาเนี่ยเป็นอะไร ต่อไป P P มีสามอ่ะ เก่งมาก S ล่ะ S มีหนึ่งอืม P มีอะไร P มีสามอ่ะ เรามาจัดเรียงนะคะ จัดเรียงเขาบอกว่า spin อะไรก่อน spin up ก่อน แล้วก็ตามด้วย spin down ใน subshell นั้นนะคะ บรรจุให้เต็มก่อนนะ ต่อไป สอง S อ่า ต่อไป สอง พี สอง พี นี่ก็ต้องใช้หลักการของคุณด้วยนะ สปินให้กระจายให้มากที่สุด อ่ะ แบบนี้ หกตัวนะ ดูจำนวนอิเล็กตรอนข้างบนด้วยนะ S อ่ะ เต็ม ต่อมา สาม พี เราก็จะเรียงตามตามตามหลักของคุณไปก่อน อ่ะสามตัวแล้วนะ นับด้วยนะ ไม่ใช่จัดเพลิน อ่ะห้าตัวห้าตัวครบแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็การจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบนี้เราสามารถทำกลับไปเป็นการไปเป็นอ่าหลักได้ด้วยนะ แบบหลักได้ด้วยนะ ยังไง แบบหลักบอกไปแล้ว อันนี้คือระดับพลังงานที่ n ก็คือระดับพลังงานหลักที่ n นะ อ่ะเราก็ต้องมาดูตัวนี้ อ่า ระดับพลังงานหลักที่หนึ่ง n เท่ากับหนึ่งเนี่ย มีอิเล็กตรอนเท่ากับกี่ตัวสองเราต้องดูตัวข้างหน้านะ อ่ะ ต่อไประดับพลังงานหลักที่สองอ่ะ มีสองอยู่สองตัว อ่าสองตัว ดังนั้นเราก็ต้องเอาอิเล็กตรอนเนี่ยมาบวกกัน ถูกไหม ดังนั้นชั้นที่สองเนี่ย n เท่ากับสองมีกี่ตัวแปดนะคะ ต่อไปสาม s สามมีสองอันนะคะ อ่ะ อิเล็กตรอนมาบวกกันนะคะ เป็นเจ็ดอ่า นี่เลยนะคะ ได้การจัดเรียงแบบหลักไปแล้วนะคะ คือ แบบนี้สองแปดเจ็ดนะคะ อยู่หมู่ที่เจ็ดคาบที่สามนะคะ สามารถไปเช็คได้ในตารางธาตุเนาะอ่ะ ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายละ ตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองเนี่ยอาจจะดูสับสนนิดนึงนะคะ แต่เราก็จะมีเทคนิคเนาะอ่ะ เราจะดูแค่ตรงนี้ก่อน เอฟ อี เนี่ย มีอิเล็กตรอนอยู่ทั้งหมด ยี่สิบหก อ่า สิบหก ตรงนี้อย่าเพิ่งไปสนใจมันนะ ไอออนตรงเนี้ย เราก็จัดเรียงตามของเราไปก่อนเลยอ่ะใส่ไปเลย หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก นะคะอ่ะ ใครไม่ทันก็คือสามารถ stop ได้นะ สาม เอส สอง นะคะ สาม พี หก เนาะ สี่ เอส สอง นะคะแล้วก็ สาม ดี หก อ่ะเนี่ยทั้งหมดคือยี่สิบหกใช่ไหมตอบแบบนี้ได้เลยไหม ไม่ได้ตอบแบบนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาติดไอออนสามบวกคืออะไรไอออนบวกคือการเสียอิเล็กตรอนถูกปะ การเสียอิเล็กตรอน หรือว่าการให้ให้นั่นเองอ่ะหลักการให้เนี่ยคือถ้ามันเป็นลบเนี่ย รับ จะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่านักเรียนจะเข้าใจตรงเนี้ยมากกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นบวกเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นบวกการเสียอิเล็กตรอนเนี่ยจะต้องเสียในระดับพลังงานที่สูงที่สุดก่อน ยังไงอ่ะอ่ะชั้นที่สี่ไงชั้นที่สี่คือสูงที่สุดแล้วเห็นไหมดังนั้นชั้นเนี้ยจะต้องเสียอิเล็กตรอนก่อนชั้นอื่นๆโอเคปะดังนั้นเสียทั้งหมดสามตัว สี่ เอส สอง มีกี่ตัวสองตัวตัดไปเลยค่ะ หมดอันนี้หมดนะต่อไปสูงสูงต่อมาก็คือ สาม ดี ทำไมต้องเป็น สาม ดี สาม พี ก็มี D สูงกว่า P เก็ตปะอ่า เสียเสียไปเสียไปสอง เหลืออีกหนึ่งตัดไปค่ะ เหลือห้าอ่ะโอเคแบบนี้เราก็ได้แล้วนะคะแบบนี้สามารถตอบได้อ่ะเราขอใส่รูปร่างการบรรจุลง แค่อ่าอิเล็กตรอนวงนอกสุดนะเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยก็คือเต็มเต็มทุกห้องอยู่แล้วเนาะ ดีกี่รูปร่างนะ ห้าอ่ะบรรจุไปเลยนะคะหนึ่ง spin up spin ให้หมดนะคะอ่ะแบบนี้โอเคป่ะ get ไหม ใครที่ไม่เข้าใจหรือว่าอยากจะศึกษาแบบฝึกหัดอื่นๆนะคะก็หาสามารถหาได้แล้วก็ใช้หลักการเทคนิคเหล่านี้ไปใส่ได้ในทุกๆโจทย์นะคะ อ่ะอาจจะสงสัยว่าเออบางห้องบรรจุเต็มบางห้องบรรจุแบบครึ่งเขาก็จะมีชื่อเรียกเหมือนกันแต่ละอันก็จะเสถียรต่างกันเหมือนกันนะคะแบบเต็มเนี่ยก็คือจะบรรจุแบบนี้ภาษาอังกฤษนะคะก็จะต่างกันเลยนะคะแบบเต็มนะคะส่วนแบบครึ่งเนี่ยก็เป็นแบบนี้ถ้าสมมติว่าโจทย์ถามว่าเออข้อนี้บรรจุแบบไหนแบบเต็มหรือแบบครึ่งเราก็จะสามารถตอบได้นะคะอ่ะแบบครึ่งก็จะเป็นแบบนี้แต่ทุกอันก็จะเสถียรเหมือนกันแต่ก็จะเสถียรต่างกันนะคะแบบครึ่งก็ half half fill นะคะอ่ะแบบนี้นะคะ หวังว่าจะเข้าใจกันไม่มากก็น้อยนะคะถ้าผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ